สวัสดีครับเพื่อนๆน้าๆนักตกปลานะครับ ผมก็ได้ สั่งคันชิงหลิวนะครับใน Lazada มาครับในราคาหนึ่งร้อยหกสิบบาทรวมส่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะคุ้มขนาดไหนนะครับว่าเขาแถมอะไรให้บ้างนะครับ ครับ คันชิงหลิว ระยะ สี่จุดห้า นะครับ สีเขียวนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบบาทรวมส่งครับ แถมทุ่นให้ครับ ทุ่นไม้เบลซ่า โลเก็บสายพร้อม ชุดสายหน้านะครับ นี่ครับ มีตาเบ็ดนะครับ ตาเบ็ด เหยื่อครับ คล้ายๆไฮเกรดครับแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ เหยื่อสำหรับ ตกปลาทุกชนิด เหมือนไฮเกรดนะครับที่เขาแถมให้นะครับ มีทุ่นนะครับ ทุ่นก็โอเคอยู่ครับ คันระยะ สี่ ห้าศูนย์ นะครับ แต่ผมลองเอาตลับเมตรวัดแล้วมันได้สามเมตรเก้าสิบกว่าๆนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะ ใช้อุปกรณ์ที่เขาแถมมาทั้งหมดครับเดี๋ยวลองไปตั้งทุ่น แล้วก็ตกดูเลยครับ ออกหมายเลยครับ